ลูกสาวป่วยแต่เช้าเลยค่ะทุกคนต้องพาไปหาหมอ ตอนนี้ก็มาย่างรอค่ะ เพราะว่าลูกสาวใส่น้ำเกลืออยู่ รอประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่ว่าในระหว่างที่รอก็ Wilaiguyก็เลยย่างเบิ่งตลาดนะคะ คลินิกนี่จะอยู่ในแถบตลาดค่ะ ตลาดกันทรลักษ์นะคะ แถบนี้ Wilaiguyก็เลยเดี๋ยวไปย่างเบิ่งก่อนย่างรอเพราะว่าลูกสาวอยากให้ลูกสาวพักผ่อนเพิ่นก็นอนอยู่แหละค่ะในตอนนี้ Wilaiguyก็เลยย่างไปเรื่อยๆค่ะ ไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่เขาขายหยังแหน่ อาหารเช้ากับข้าวมีหยังแหน่ อันนี้ก็จะอยู่ใกล้ศาลเนาะค่ะ จะเป็นศาลจีน นี่ก็ Wilaiguyกับมากับแฟนมาหาย่างเบิ่งว่า เขาบอกว่ามีบาร์อังกฤษ ก็เลยพากันย่างมาเบิ่งย่างมาเบิ่งตลาด แล้วก็หาร้านตัดผมชายนำหาแฟนเขาอยากตัดผมนะคะ หลังจากนั้น Wilaiguyก็พาแฟนไปหากินกาแฟค่ะ ไปดื่มกาแฟแล้วก็กินข้าวร้านนี้ก็ขออนุญาตเขาก่อนเนาะค่ะ Wilaiguyก็ได้ขออนุญาตเขาถ่ายคลิปว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปลง YouTube แหน่เด้อค่ะ ก็เลยว่าสิเพิ่นก็เลยเอาโลดเพิ่นว่าลงได้เลยเพิ่นว่านี่ก็บรรยากาศร้านนะคะ อยู่ในแถบตรงกันข้ามกับไปรษณีย์กันทรลักษ์นะคะ นี่เพิ่นก็ปลูกผักไว้ข้างหน้าผักนี่เพิ่นก็ขายนำผักงามๆเลยค่ะ
ขายยังไงคะนี่
น่าจะเป็นผักปลอดสารค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคนมื้อนี้ตอนเช้านะคะได้พาลูกสาวไปหาหมอแต่เช้าเลยค่ะ ไปใส่น้ำเกลือค่ะทุกคนท้องไสสงสัยถ่ายท้องเพราะว่าอาหารเป็นพิษค่ะ โอ้ยดีใจหลายสิมาทำคลิปนะคะ รีวิวปลาร้าค่ะทุกคนปลาร้าคุณเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวที่สวีเดนค่ะ เปรี้ยวที่สวีเดนเนาะค่ะ เป็นเพื่อนร่วมช่องขอบคุณหลายๆที่คุณเปรี้ยวคอยซอยเหลือสนับสนุนแบบว่าทางการที่ว่าเฮาเป็นเพื่อนร่วมช่องด้วยกันเนาะค่ะก็บ่ได้ว่าสิว่าหยังเนาะเว้าไปเว้ามาก็ลงหน้าลงหนังนั่นล่ะนั่นแหละค่ะสิพาทุกคนมาเบิ่งปลาร้าที่คุณเปรี้ยวส่งมาให้นะคะ คุณเปรี้ยวก็บอกว่าบ่เป็นหยังเด้อค่ะ คุณวีคันสิขายก็ขาย แต่ข่อยก็ให้เจ้าเพิ่นว่าสิก็เลยสิให้ทุกคนมาเบิ่งว่าปลาร้าเพิ่นเป็นแบบใดนะคะเอาค่ะ เพิ่งมาถึงสดๆใหม่ๆเลยค่ะทุกคน มาตะกี้เลยสองลังนี้นะคะสองลังนี่ก็100ขวดค่ะป๊าดบอกไปแล้วคุณเปรี้ยวก็บ่เคยได้พ้อเคยเจอบ่เคยได้เจอพ้อกันแบบโตเป็นๆนะคะ จะคุยกันแต่ทางออนไลน์จังซี่แหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ยไผสิมาฮู้บ่ฮู้จักกันบ่เคยเห็นกันสิส่งปลาร้าส่งหยังมาให้กันขนาดนี้เนาะค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะน่าน้องสาวว่าสปอร์ตมาก เพิ่นบอกว่าซอยเหลือกันไปค่ะเพิ่นว่าบ่ให้ก็บ่เป็นหยังถือว่าขึ้นบ้านใหม่เพิ่นว่าคันอยากขายก็ขายเพิ่นว่า นี่ค่ะซูมค่ะ นี่นะคะ หนุ่มอีสานพาแซ่บน้ำปลาร้าปรุงรสค่ะ ไผสิสปอร์ตขนาดนี้เนาะค่ะ คนก็บ่เคยได้พ้อเคยเจอกันเนาะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยพุ่นละจะตำส้มเดี๋ยวจะเบิ่งว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะ เบิ่งเข้มข้นขนาด อันนี้คือ
แซ่บค่ะ
อ๋อ
กินมาแล้ว
พี่สาวบอกว่าแซ่บค่ะ
สั่งกินประจำสั่งกินประจำ เพราะว่าน้องเอามาขายตอนนั้นกับเจ้าของเป็นคนกินหมดเลย
เพิ่นบอก เพิ่นมัก พี่สาวเพิ่นมัก
สิตำให้ครอบครัวกินประจำ
เบิ่ง ก็ขวดใหญ่นำนะคะนี่ เข้มข้นมากค่ะ เดี๋ยวจะลองตำกินเบิ่งอ่ะ ถูถูค่ะ
เห็น
ถูรถเขาถูรถเพิ่นนะคะ เบิ่งแน่น้องสาว เพิ่นสะอาด เพิ่นเป็นคนที่สะอาดนะคะ
ปล่อยเซาปล่อยเซาแล้วก็มาล่ะ ปล่อยเซา
ปล่อยเซามันปล่อยเซาที่แรกเพิ่นให้เซาบ่ได้ล้างนะคะบ่ได้เซ็ตตอนนี้เซาไปแล้วทั้งจอดไว้หลายมื้อกำลังได้มาขับมื้อนี้ล่ะ
สิปล่อยเศร้า
เออ เอาไปปล่อยเช่าแล้วก็เอาเงินนะคะ ตั้งเลยสิเนาะใช่ไหม หน้าบ้านเนี่ยเอามาจอดสัก3 คันแล้วเอาให้เช่าบ่ไหวเด้อต้องดูคนด้วยนะ ว่าจะให้ใครเช่า
เศร้าแห่เมียฝรั่ง
เออแมน
ไทยไทยไม่เอาค่ะ
ให้แมน ใช่ใช่ถูกต้องให้เมียฝรั่งคือได้ล่ะเนาะ
เมียฝรั่งเอาไปให้ผู้บ่าว
แมน เพิ่นบอกว่าเพราะความเกรงใจนะคะ เดี๋ยวปลาร้าเนี่ย เพิ่นเกรงใจคุณเปรี้ยวดีหลายเพิ่นจะขายและส่งเงินให้เขาค่ะ แต่คุณเปรี้ยวบ่ได้ว่าคุณเปรี้ยวจะเอาเงินนะคะ แต่ว่า น้องสาวว่าเขาดีเกินเพิ่นว่าเขาดีเกินก็สิขายและส่งเงินให้เขาเพิ่นว่า
เดี๋ยวหน้ามากก็มาเล่นบ้านเด้อ
คุณแม่ทำอะไรคะ โอ้ยบ้านนี้นี่มีแต่คนขยันนะคะ ล้างถ้วยล้างชาม แต่ที่จริงกับ Wilaiguyนะคะ เป็นคนล้างเมื่อกี้ <laughs> Wilaiguyเป็นคนล้างจานนะคะตะกี้แต่แม่เพิ่นก็เติมน้ำไว้นะคะเติมน้ำไว้
ห้องน้ำก็ใส่
เติมน้ำไว้
โอ้ยนั่นก็ไปล้างอีกจ้ะซะเอ
โน
ลูกเลิกเรียนแล้ว
เพิ่นล้างลงล้างรถเพิ่น เพิ่นล้างไว้ให้มันสะอาดแล้วก็ไปจอดไว้ให้ฝุ่นมันเกาะอีก นั่นล่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนมื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย